ป้องกันแชมเปี้ยนรุ่นบาตเบนกับแสนไกลสิครัวออดที่กัด118ปอนด์ครับสวมกางเกงสีแดงศึกป้องกันแชมป์แล้วก็มั่นใจได้เลยครับว่าเป็นแชมเปี้ยนแน่นอนครับคนนี้ยอดขุนพลสิทตรายกรูมนี่ผู้ท้าชิงนะครับแสนไกลสิครัวออดแสนไกลนี่อดีตแชมเปี้ยนรุ่นนี้ครับนี่เสียน่าวกับผู้จัดศึกคราวนี้ฐานนิสอรกับพรมน้ำที่หน้าครับครูออดก็ถอดมงคลให้กับ ยอดขุน่าแสนไกลนะครับทางฝั่งคุณธานีิศรนก็ประพรมน้ำนนพรดมงคลให้กับทางฝั่งยอดขุนพลทำการระดมตะบางช้างครับสักมือว่าชกได้หนึ่งและสองรวมกันขึ้นมาผู้ชมให้ผู้ท้าชิงครับเป็นเกงสีน้ำเงินน้ำได้เปรียบสองหนึ่งเพราะมาฟอร์มหลังๆนี่ดีเหลือเกินครับและแแววว่าครับว่าทางฝั่งของยอดขุนพลนั้น มีสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นักครับไม่เหือไร้อยเปอร์เซ็นตครับในการชกครั้งนี้แฟนวยสืบทราบมาว่าน,นี่ทางฝั่งพี่ชายครับพี่ชายของกางเกงน้ำเงินครับกวานน้อยออสิบุลอยอดีตแชมเปี้ยนรุ่นนี้แหละครับ <c oughs> นี่เป็นพี่น้องกันแล้วก็ได้แชมเปี้ยนรุ่นเดียวกันของวิธีเดียวกันมาแล้วนะครับ ยอดถึงคนครับองเ์ใหญสีดแดงเจ้าของชยาพรานสอกร้อยเข็มชกกับใครในแม่ฟันพุ่อสู้ไม่แตกนี่นะครับบ่นว่าตัวรับเป็นไข้ไปเลยนะครับตอนนี้นี่ฟันสอกพุ่อสู้แตกเกินร้อยเข็มไปแล้วเป็นนักมวยที่ใช้อาวุธสอกได้ดีที่สุดในเมืองไทยในการนี้ครับยอดถึงคนเดินเข้าหาแต่ว่าโอา้โหดูครับฟันสอกน่ากลัวนะครับไม่โดนยังหน้าเสียวไส้เลยครับ ยอดขุนพลเดินเข้าไปเหมือนเดิมครับอายุ24ปีแล้วครับมวย101แสนไกลนั้นอายุ20ปีครับมวยโคราชมวยบุญใหญ่ครับดูครับเอาหน้าแข้งอัดหน้าท้องไม่ให้เข้าใกล้ครับแล้วหมุนออกไปสุดยอดของจังหวะฝีมือก็อยู่ที่แสนไกลครับนักมวยคราตัวเกินแสนแล้วครับตตัวถึงแสนสองยอดขุนพลนั้แสนหนึ่งดยอดขุนพลเดินครับ เดินไม่กลัวหน,น้าอินหน้าประมาวแล้วับฟันศอกดักด้วยสันกลแล้วก็ดูตั้งกระแพงหน้าครับเอาเข่าตั้งแล้วแข้งตั้งนึกับาหมดยกที่สองดูภาพช้าครับยอดขึ้นผลเดินเข้าไปหาหวางแข้งคืนแล้วดูฟันศอกไม่โดนยังเสียวไส้เลยครับเดินเข้าไปหานี่ครับฟันศอก เป็นน้ำมวยไทยที่ใช้ศอกได้ดีที่สุดในคันนี้ครับยานอาไว้ครับสายไกลาย,ยานอาไว้ตั้งกระแพงหน้าตั้งเอาไว้ครับแม่เขาใกลย้ยอดขุนพลดันหน้าจะทํายังไงดีครับดูครับตั้งเอาไว้งี้ครับเข้าไม่ถึงว่าจะฟันศอกแอนหน้าหลบซิอีกเนะ่ยคุณท่านที่สอนบอกยกนี้เดินเลยนะแพ้เขาไม่ได้นะบอกยอดขุนพลตัวออสบอกให้ใจจังหวะฝีมือครับเราทุนระเภทจังหวะฝีมือ ยกที่3ครับหมดยกที่2นะครับฝั่งผู้ท้าชิงกเงินเก่งเงินได้เปรียบ5-2ตัวเตี้ยกว่านะครับ163แชมเปี้ยนกเงเกงสีดแดงสูง165ยหายนาได้ไม้ไายอะไรไหมโอ้โหดูับบวกศอกครับสเปนเชือกบ,บวกศอกครับรู้ว่าโดนไทยนานี่บวกศอกเลยเดินแล้วครับฟันสอบอีกแล้วยก3ครับแม่ตั้งกอาแพ่นหน้าอีกแล้วครับเอา,ขาเอาาข่าเอาวางแข้งแล้วในยกไปลยดูยอดขุนพลเดินตีหน้ายักษ์ครับ อย่าไปสบตานะครับตางแกันหืมมีแววเขมาเห็นจริงๆเหมือนกับยอดโฟมแมนในยุคหนุ่มๆทีเดียวครับใครจ้องตาแล้วก็แหมแรงหายหมดไปครึ่งหนึ่งดูครับเดินแล้วครับยอดขุนพลเร่งแล้วครับลูกพี่สั่งเร่งเอาแล้วครับจะบวกสอบเหมือนกันแสาไกลแหมมวยพุ่นนี่นี่ชวัดเฉวียนดูตั้งกำแพงหน้าแล้วครับตั้งกำแพงหน้าและแอนแอนหลบด้วยครับดูสิครับแม่ร้ายมากสอบไม่ถึงสิครับแบบนี้เด,เดินแล้วยอดขุนพลวางแข้ง เอาครับถ่ายได้ไหมยอดขุนพลถ่ายอ้าวโหแทงหน้าขาดูครับเดินแล้วครับตักกระแพงหน้าไว้ตลอดครับแสนไกลบังอีกแล้วครับแล้วก็หลบหวางแข้งยกบงังหลายเท้าไม่รุนแรงอ้าโหฟันศอกโจโจจริงๆครับดูครับแล้วหน้าตาแกน่ากลัวจริงๆครับยอดขุนพลนี่ฟันศอกไม่เข้าอีกอยังไม่ได้ดูครับ งกำแพงหน้าจเจอซอมตั้งกำแพงหน้าทำลำบากเหมือนกันครับดูสายกับตั้งกำแพงหน้าตลอดเข้าไม่ถึงวางแข้งนายตองการก็โยกชึกเหลือเกินอับประคาดสงกกายต้องหมุนวนครับต้องประคองตัวให้รอดยกสามให้ได้เพราะว่าได้ข่าวมาว่ายยชุนพลซ้อมไม่ค่อยจัดสายกายไม่ดีโยชุนพลป้องกันแชมป์น,นะครับุเก่งแดงนี่เป็นแชมเปี้ยนโดนรับแข้งคืนแข้งเอาแล้วครับคืนแข้ง ไม่โดนเอาละครับโดนทุกทีหนึ่งหกัเดินไม่ให้หายใจะแฮคอเลยครับแทงแทงแสงใจต้องถอยแหมอยากได้แชมเปี้ยนก็ต้องคนน้อยๆครับตัวสอก็กลัวเหมือนกันแต่หมุนให้ดีก็พอหลุดไปได้เหมือนกันเอาละครับหนีแสงใจต้องพยายามทําเกมให้ยืดเยื้อมห่เตะหน้าอกเลยครับหาไม่เจอครับคว้าไม่ใครติดเดินคว้าไหม,ไมแหมเตะลงอีกแล้ว สันไกลนี่ต้องการให้เก็บยืดเยอะอ้าวครับตำทับจะหล่นเหมือนกันหมุนออกไปได้แต่ไม่โดนโดนทุกทีนึงว่ามันไม่เนื้อครับยอขึ้นพลแสันไกลเก็บครพรับครับครับดูครับตั้งแพงหน้าบ้างหมุนบ้างอา้าโหฟันสอกก็ย่อตัวหลบซิก <c oughs> ว่าสันไกลนี่ ลิงลมเลยครับยังกะลิงลมทีเดียวปลาดเรี้ยวเหลือเกินดูครับดักอ๋อแล้วครับเจอทัศน์สอเอาตองเชีย่ยสังเดินแหมวิ่งเลยครับตรงเชียสังเดินนี่แกวิ่งเลยอแาาหมหมดยกพอดีหน้าตาครับไม่มียิ้มครับไม่ทราบว่าตอนจีบสาวยิ้มหรือเปล่าทำหน้าแบบนี้ท้องสายจีบสาวไม่ติดแน่นอนครับตานหน้ากลัวเหลือเกินเดินออออวางแข้งคืนแข้ง ทุกไม่โดนอัปคัดก็ไม่โดนครับอัปคัดก็ไม่โดนได้แต่เสียวครับดูครับเตะกราดฟันศอกเสียหลักนะครับแม่ไปโดนอาวุธครับคุณฟังยงายกเสียนะมึงเดินครับครับแล้วแทงแล้วฟันสลับนะมีสลับฟันสลับแทงนะคุณธานิสอบอกว่าไอ้ขุนก็ชื่อเล่นของยอดคุณพลครับว่าต้องฟันฟันก็คือฟันศอกแทงสลับก็คือแทงเข่า ทางตัวออสก็บอกว่าต่อยต่อยต่อยลอกลอกต่อยล็อกต่อยแล้วก็เตะเข้าไปแกบอกว่าเตะเข้าไปเตะก็คือเตะครับภาษาโคราชยกที่4ครับหมดยกที่3ครับราคาเหลือ3 2ครับกางเกงน้ำเงินบ้วยจริงจาก5 2เหลือ3 2มสอตัวออสั่งให้ต่อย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 เร็วๆนะครับต่อยเยอะๆแล้วก็หมุนเอาละครับยอดขุนพลเดินชนตลอดมา แสงไกลวันนี้นี่มาดันหน้าแล้วตั้งกำแพงหน้าไม่ให้เข้าถึงตัวครับดูครับดันับดันยายาไว้ตั้งกำแพงหน้าซอกก็ไม่ถึงสิครับดูครับดันเอาไว้ครับพอฟันศอกก็ไม่ถึงทําการบ้านมาดีเลยครับครอสดันเอาไว้ครับดันอย่างนี้ครับฟันศอกฟันซอกก็เลิอแขนครึ่งเดียวครับฟันไม่ถึงดูครับดันเอาไว้ครับอ้าวแล้วกรบเพาะก็ฟันด้วยยอดถุนพลล็อกเน็ตข่าวไม่ได้ครับ นาว้ยแม่ดันอย่างนี้สอกทำงานไม่ได้เลยนะครับดูครับหมุนวางแข้งแทงไม่เข้าวางแข้งแม่วางรับค้ำด้วยครับวางแข้งอยอดขุนพลฟันสอกไม่ถึงครับวางแข้งก็ไม่โดนครับเร็วลึกเกินครับวันนี้แสนไกลนี่มาดี3 4มสไฟล์หลังนี่แม่โชคดีลือเกินครับแสนไกลนี่ดูครับ หมุนวนหมุนวนใช้ความเร็วครับสั่งเดินกัณตานทิศอรบอกเร็วซี่เร็วซี่ดูจากปากนะครับบอกยอดขุนพลว่าพี่มาชกเองมะเหนื่อยแล้วครับละมวยซ้อมไม่ค่อยดีนักด้วยแห่สั่งให้เดินเร็วดูวครับเ <c oughs> ตะลมเลยครับละมวยนี่ถ้าหากตอบโต้ลูกพี่ได้คงจะบอกก,กันละพี่น่าจะชกเองแบบนี้หมดแล้วครับยบอดขุนพลมวยบางทีนี่พอเจ็บป่วยในระหว่างซ้อมครับ ซ้อมไม่ดีก็ร่างกายก็ไม่ดีครับวางแข้งเดินเข้าไปชนแข้งหรือแต่ตัวกระหัวใจครับแรงไม่มีเดินหนาวกับเจอกับแผงหน้าแลยครับเจอกับแผงหน้าก็ลำคาญครับทําอะไรก็ไม่ถนัดดูครับตั้งกับแผงหน้าดูครับฝันศอกก็ไม่ถึงอีกดูว่าวันนี้สงไกลทําการบ้านมาเนียบเลยนะครับ คือออสเนียยิ้มน้อยๆครับน้อยๆแต่พองามวางแข้งหมุนอีกแล้วครับเตะไม่เตะเป่าหมุนที่ัลางหาดหลบเหล็กดีเหลือเกินวันนี้ดูครับเบาๆนี่อนุญาตให้เตะได้เบาๆไม่เป็นไายให้เตะได้หมดยกที่สี่ไปเลยครับยี่ห้าหนึ่งเลยครับยกนี้ดูครับตั้งกำแพงหน้าอีกแล้วดันด้วยตั้งกำแพงหน้าด้วยครับเผลอก็หมุนเตสะสักทีหนึ่ง แมยอดคุณพลก็ตั้งใจจะไปฟันเขาครับแต่เขาดันไม่ยอมโอ้โหเผลอก็โดนฟันซิกนะแม้วันนี้ศอกไม่ทํางานครับพลันศอกร้อยเข็มมแต่อว่าเลยครับถอยทําไมใครบอกให้ถอยชาร์จเข้าไปชาร์จเข้าไปแม่เาาตยแล้วโอ้โหคู่สังกฤษด้วยครับบอกให้ชาร์จเข้าไปชาร์จเข้าไปโจมตีเลยครับชาร์จเลยครับแดดฉลามแอดแท็กว่ากันอย่างนั้น บอกว่าชาิก็ไปเขาก็ตายแล้วแต่ว่าาจะชาดหมดแรงครับพี่ว่าพี่บอกให้ชาจแต่ว่าน้องหมดแรงครับอต่อว่าต่อผ่านอย่างว่าครับลุงปีหลกน้องกันก็ต่อว่าพอเสร็จแล้วก็นั่งปรับทุกข์ด้วยกันลูกน้องแพ้ก็เจ็บตัวพี่กันเจ็บใจครับเพราะว่าเสียมากกว่าอี่ทั้งอื่นว้าบางคนนี่รักมากเสียมากว่ากันอย่างนั้นว้าครับพี่บอกว่อื้ เาไปหาชาร์จแล้วครับแต่ว่าแหมเหลี่ยมก็จัดลือเกินแหมหมุนอึกแล้วครับดูครับจะควา้าไม่ได้ครับพายาเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูครับแสนไกลนี่แกเร็วมากคู่นี้นี่ไฟนี้เป็นไฟที่3ามนะครับแพ้กันแพ้แพ้กันชนะมาคนละไฟไเหรียญไฟที่สามได้ไปแล้วครับ คุณทาที่สอนให้หมดแรงใจและก็ท่าทางเสียงปีกลองเชิดแล้วภาพยนตร์จะอาวาสานแล้วแหละครับอย่างนี้แม่แงกายบอกพอดมั่งสบตาก็อ่าครับอ่อนก็่สปีคุกเข่าขอเข้ามาลูกพี่เขาก็มาไม่ค่อยดีครับวันนี้ข่าวว่าครับแม่คือออดมองอย่างยิ้มๆิมแบบแชมป์อีกแล้วเรามีพันเดกกิจ,จาวิศุวงครับกรรมการสักขีพยา,ยานและก็ส่งให้โฆศกประกาศ ก็ชนะเอกฉันทคับ3เสียงครับ23ครึง่งกับ24ครึง่งก็เ<ค>ป็น